ไม้มวยไทยไชยา โดยครูแปรง โรยแก้วชุบยางหมัดคาดเชือก นักมวยจะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ ก่อนชกกันจะต้องใช้หมัดที่คาดเสร็จแล้วนั้นถูหน้าตนเองให้กรรมการดู วงการมวยแต่โบราณได้แบ่งประเภทของนักมวยไว้สองอย่างคือมวยเกี้ยวกับมวยหลัก มวยหลักส่วนมากจะจดท่ารัดกุมไม่เปิดช่องว่างให้กระทำ มักเยื้องย่างช้า การชกต่อยมวยนั้นเรียกว่าตีมวย ด้วยถือเอาลักษณะการเข้าโรมรันพันตูด้วยอวัยวะของร่างกาย ปี่มวยไหว้ครู เครื่องดนตรีที่ประกอบการตีมวยตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยานั้น คือชุดกลองแขกปี่ชวา โดยใช้เครื่องดนตรีสามชิ้น คือปี่ชวากลองแขกและฉิ่งเป็นเครื่องให้จังหวะขณะนักมวยรำร่ายไหว้ครูในเพลงสรมา สืบทอดเป็นศิลปะไม้ muay thai ไชยา มอนยันหลัก ปี่มวยเข้าต่อสู้ประกอบจังหวะการตีมวยเรียกกลองแขกปี่ชวา ซึ่งมีเครื่องดนตรีบรรเลงสามชนิดคือปี่ชวาทำหน้าที่ดำเนินเนื้อเพลง กลองแขกตัวผู้และตัวเมียทำหน้าที่ควบคุมจังหวะหน้าทัพ ฉิ่ง ทำหน้าที่ตีคุมจังหวะย่อยคอยเร่งจังหวะเร้าเข้าต่อสู้ในเพลงเจ้าเซน สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา คลื่นกระทบฝั่ง นักมวยคาดเชือกแต่เดิมนั้น ใช้เพียงผ้าดิบ หรือผ้าขาวม้าเป็นกระจับ นำผ้าอีกผืนหนึ่งผูกคาดระหว่างขา รั้งผ้ารวบชายมาผูกไว้ด้านหลัง การตีมวยโบราณนั้นไม่ห้ามโจมตีกระจับ ด้วยมีความเชื่อว่า พื้นที่เพียงฝ่ามือเดียว หากไม่สามารถป้องกันได้ ก็ไม่ใช่นักมวย สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา เสือทลายห้าง เปรียบมวย มวยคาดเชือก จะทำการเปรียบมวยกัน เพียงดูด้วยตา ให้รูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงกันก็ถือเป็นอันใช้ได้ แต่หากรูปร่างผิดกันมาก ข้างฝ่ายนักมวยที่เล็กกว่าอาจจะขอจับเพื่อบีบดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก่อนตัดสินใจ มวยไชยาครูท่านว่าเมื่อตีมวยจะสวมประเจียดหัวและประเจียดแขนเอาไว้มิให้ถอดออก ทั้งยังสวมตะกรุดพิรอดติดตัวไว้ด้วย รวมทั้งเครื่องรางอื่นๆที่นักมวยนับถือ โดยถือเอาประเจียดนั้นๆที่ครูสวมให้ก่อนชิงชัย เชื่อว่ามีฤทธิ์เป็นสิริมงคล